สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแหม่มมาซื้อตือคาโคนะคะ ร้านเก่าร้านดั้งเดิมของเมืองราชบุรีนะคะ คุณป้าจะขายอยู่ข้างๆกับปั๊มน้ำมันปตทนะคะ ถนนหน้าเมืองค่ะคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้นะคะแหม่มมาซื้อกับพี่นัทนะคะแหม่มก็เอาเป็นเผือกนะคะ คุณป้าขายสามชิ้นยี่สิบห้าบาทค่ะ เริ่มต้นคุณป้าต้องเอาใส่แบบนี้ค่ะ ใครชอบทานบ้างคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ มีพริกป่น มีถั่ว แล้วก็เป็นผักชีหั่นเรียบร้อยแล้ว ป้าจะทำเป็นชุดๆเอาไว้นะคะ
คนสวยยืนร้านนะคะติดไปเลย
วันนี้สวยแบบเบาๆค่ะไม่ใช่แค่บาทอันนี้คุณป้ากำลังทอดอยู่นะคะ มีเต้าหู้ ใช้เป็นเตาฟืน
คืน
ใช้เป็นเตาฟืน คุณป้าเก็บประมาณกี่โมงคะ
อ๋อหมดหมดก็เลิกบางทีเต็มที่ก็บ่ายโมง
หมดก็เลิก ขายเต็มที่ก็บ่าย
บ่ายบ่ายโมงครึ่งแต่ถ้าเช้าเก้าโมงครึ่งเนี่ยแน่นอน
อ๋อ
มานะ
ถึงว่าหนูถึงว่าแล้ววันนั้นหนูมองหาว่าไม่ไม่เจอ
ว่าขายทุกวันนะไม่ค่อยมีหยุดกับเขา คนขยัน
ค่ะ คนขยัน สุดยอดเลยคุณป้าขยัน
<laughs> เมื่อกี้คนนั้นเขาซื้อคนคนเขาสวยใช่ไหม
ค่ะ
ปานีก็จะบอกว่ารองเท้าเขาสวยหน้าเขาก็สวยดันบอกว่าแม่ค้าเต้าหู้ก็สวยแล้วเขาหัวเราะใหญ่เลยเขาค่ะ
ค่ะ อ่า ไม่งั้นน้องก็สวย
เราก็เราจะบอกเขาสวยเราเขาสวยจริงๆเหมือนหนูเนี่ยหนูก็สวย
ค่ะ อ่าขอบคุณค่ะ วันนี้ดูสวยแบบย่อค่ะคุณป้า
แต่เมื่อกี้คนนั้นก็สวยสวยเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ดันดันบอกแม่ค้าเต้าหู้ก็สวยเขาก็เลยทัก
อ่า คุณป้าแถมเลยไหมวันนั้น
เราไม่ได้แถมแถมใครไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาหาแม่ค้าบ้ายอ
อ่า อ๋อ
แม่ค้าไม่แถม
ก็คือเหมือนกันหมดค่ะ
ขายเหมือนเสมอภาคกันไปหมด
เสมอภาค
เราแก่แล้วเราต้องเก็บเงินไว้กินบ้าง
ค่ะคุณป้าสุดยอดเลย อันนี้ป้าขายมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ย
ประมาณ
ห้าสิบสี่ปีแล้วขายตั้ง
ห้าสิบสี่
ขายตั้งแต่พศหนึ่งสี่อ่ะ
อันนี้คือเป็นสูตรเก่าแก่จริงๆนะ เขาเรียกว่าเจ้าเก่านะเจ้าเก่าจริงๆก็คือขายมาห้าสิบกว่าปี
เออใช่ใช่
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย สิบสี่
สี่
สองห้าหนึ่งสี่คุณป้าทำเองแล้วก็ขายเองนะคะ เตรียมของเองทุกอย่างเลย ป้าเขาจะเตรียมแบบนี้ เต้าหู้ก็สามชิ้นยี่ห้าเหมือนกันไหมคะ
เฮ้ยเต้าหู้แพงกว่าเต้าหู้ที่ละเจ็ดสามสิบห้า
เต้าหู้ป้าขายยังไงอ๋อ อ๋อ ชิ้นละเจ็ดบาทใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่
ชิ้นละเท่าไหร่นะคุณป้า
สิบห้า
อ๋อชิ้นขอโทษค่ะ
จ้า
ชิ้นละสิบห้าบาท เต้าหู้จะขายเป็นชิ้นละสิบห้าบาท ส่วน
สามชิ้นยี่ห้า
เผือก สามชิ้นยี่สิบห้าราคาไม่เท่ากัน เพราะว่าต้นทุนไม่มาไม่เท่ากัน ราคานี้ ขอทอดน่ากินมากๆ ขอบคุณค่ะป้าคะ
จ้าขอบคุณค่ะโชคดีลูก
เดี๋ยวไปตลาดก่อน
ไอ้เด็กมันมาถ่ายให้เองไม่ได้บอกเขาผมมาถ่ายให้เองแต่
ขายดีปกติก็ขายดีอยู่แล้วนะคะคุณป้า